ติดตามข่าวทุกวันเจ้า ถ้าเปิ้นแม่บริจาคแม่ก็ร่วมมือกับเปิ้นบริจาคคือเปิ้นอยู่ คนไทยเหมือนกันอยู่แล้วเนาะบริจาคกันร่วมกันไป อยากเปิ้นปลอดภัยอยากพ้นวิกฤตไปเนาะ อยากพ้นพ้นวิกฤตไปเป็นกำลังใจให้เจ้าสู้ๆเจ้า
ขอส่งกำลังใจให้ชาวใต้ที่โดนน้ำท่วมทุกๆท่านนะคะขอให้ปลอดภัยทุกๆคนค่ะขอส่งกำลังใจให้ ทุกๆท่านเลยค่ะชาวเชียงใหม่ขอ ส่งกำลังใจให้ค่ะ
ขอให้ชาวใต้อยู่ดีสบายเนอะเจ้า ขอให้ปลอดภัยคลาดแคล้วอันตรายทุกสิ่งอย่างนะคะ
ค่ะก็ขอส่งกำลังใจให้ชาวใต้นะคะหาดใหญ่แล้วก็ชาวใต้ทั้งหมดเลยอะค่ะที่ประสบกับอุทกภัยใหญ่ครั้งนี้นะคะ ขอให้สู้ๆค่ะก็ขอให้ปลอดภัยค่ะแล้วก็ ขอให้เศรษฐกิจดีขึ้นไวๆค่ะ
ชาวเชียงใหม่ขอส่งกำลังใจให้ครับ ชาวใต้ ขอให้ปลอดภัยและขอให้สุขภาพแข็งแรงสู้ๆต่อไปครับ
จังหวัดลำปางจัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ รูปในงานประเพณีงานบุญตามรอยศรัทธาไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกซึ่งปีนี้ตรงกับวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสาม ปีชาตกาลหลวงพ่อเกษมเขมโกอริยสงฆ์ผู้เป็นผู้ขออภัยค่ะเป็นผู้รวบรวมแห่งศรัทธาของชาวจังหวัดลำปางและพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศโดยมีพระครูสุธรรมาจารวัฒน์เจ้าคณะตำบลเวียงเหนือเขตสามวัดหัวข่วงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำสวดเจริญชัยมงคลคาถาและถวาย ถวายพรพร้อมด้วยนายไพจิตรธรรมโรจน์พินิจประธานมูลนิธิไตรรักษ์เขมภิกขุนายธนารักษ์สายเทพนายอำเภอเมืองลำปาง หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธีณสถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโกตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองลำปาง
บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความสงบงดงามตามแบบประเพณีท้องถิ่นพี่น้องประชาชนต่างร่วมกันถวายข้าวสารอาหารแห้งจุดธูปเทียนบูชาสวดมนต์และประกอบพิธีทำบุญเพื่อรำลึกถึงบารมีและคุณูปการของหลวงพ่อเกษมเขมโกพระเกจิผู้มี วัดปฏิบัติเคร่งครัดและเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวเมืองรถม้านครลำปางนะครับ ที่ร้านมัจฉากาชาดภายในงานสักการะพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวจังหวัดลำพูน นางณัฐพรชูวงศ์รักษาการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอได้ร่วมมอบรางวัลใหญ่ในการจับหลอดมัจฉากาชาดของพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมลุ้นรางวัลกันอย่างคึกคักเลยครับ
ซึ่งกิจกรรมออกร้านมัจฉากาชาดในแต่ละคืนจะมีการจำหน่ายบัตรมัจฉากาชาดในราคาฉบับละ ยี่สิบ บาท เพื่อให้ได้ลุ้นของรางวัลเช่นรถจักรยานยนต์ ทีวี ตู้เย็น พัดลม จักรยาน เครื่องใช้ไฟฟ้า และรางวัลอื่นๆ อีกมากมายค่ะ โดยจะจำหน่ายบัตรตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาตลอดการจัดงานนะคะ ซึ่งรายได้ทั้งหมดค่ะจะนำไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดลำพูนค่ะ
อ่า